สูงวัยจะสุขล้น สุขภาพล้ำ ได้อย่างไร ตามชมกันเลยค่ะ คลิปนี้สร้างภาพจากการ Generate เอ ไอ และใส่ใบหน้าของแม่แทนที่ค่ะ ทุกเช้าที่แม่ตื่นนอน จะให้แม่นั่งบนเตียง ยืดแขน ขยับมือ ขยับเท้า เพื่อให้ร่างกายปรับสมดุลก่อนลุกขึ้นจากที่นอนค่ะ หลังจากดูแลตนเองในช่วงเช้าแล้ว แม่จะกราบพระ สวดมนต์ และใส่บาตรในทุกเช้า สิ่งเหล่านี้เห็นแม่ปฏิบัติมายาวนานจนถึงทุกวันนี้ค่ะ สำหรับอาหารมื้อเช้า กลางวัน และเย็น จะเริ่มให้แม่ทานผักผลไม้ก่อน บางมื้อเปลี่ยนรสชาติเป็นส้มตำหรือสลัดผักผลไม้ เว้นช่วงไว้สิบนาที ก่อนให้แม่ทานอาหารมื้อหลัก ที่เน้นโปรตีนจากปลาและไข่ขาว บางวันเปลี่ยนบรรยากาศเป็นอาหารจานเดียว สร้างสีสันและรสชาติให้การทานอาหารของแม่ค่ะ หลังมื้อเช้า แม่จะทานยาและอาหารเสริม พวกวิตามิน แร่ธาตุพื้นฐาน โดยจะฝึกให้แม่หยิบยาเอง มีลูกดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ กิจกรรมหลักที่ให้แม่ฝึกทุกวัน คือการเพิ่มความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อขา ด้วยการให้แม่ฝึกยกเท้าขึ้นลงด้วยตนเอง และในช่วงพักผ่อนตอนค่ำ ลูกจะช่วยยกขาให้แม่ ขาและเท้าเป็นศูนย์กลางของการเคลื่อนไหวของร่างกาย อีกกิจกรรมหนึ่งที่ให้แม่ฝึกทุกวัน คือการเล่นเกมบริหารสมอง เพื่อช่วยชะลอและฟื้นฟูภาวะอาการด้านสมอง การบริหารสมองช่วยกระตุ้นความคิดและฟื้นความทรงจำค่ะ การทานอาหารของแม่และผู้สูงวัย อาจต้องแบ่งอาหารเป็นมื้อย่อย เพิ่มอาหารมื้อสายและมื้อบ่าย ควรเป็นอาหารที่ไม่อิ่มท้องมาก เช่น ขนม ของทานเล่น ผลไม้ และอาจเพิ่มเครื่องดื่ม เป็นนมหรือน้ำผลไม้ การเปลี่ยนบรรยากาศการออกกำลังกายให้แม่ ด้วยการพาแม่ไปเดินในสวน หรือทำกิจกรรมยืดเหยียดร่วมกับเพื่อนในวัยเดียวกัน ให้แม่มีสังคมส่วนตัวด้วย ช่วงบ่ายๆและหัวค่ำ การชมรายการสารคดีต่างๆในโทรทัศน์ เป็นงานอดิเรกแบบง่ายๆที่แม่ทำอย่างสม่ำเสมอค่ะ การวัดความดันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ลูกดูแลให้แม่ทุกวันค่ะ การดูแลเรื่องเล็บมือและเล็บเท้าให้แม่ สำหรับเล็บมือใช้เวลาทุกช่วงปลายสัปดาห์ ส่วนเล็บเท้าใช้เวลาทุกช่วงปลายเดือนค่ะ นอกจากการดูแลสุขภาพทางกายแล้ว ต้องดูแลสุขภาพทางใจ ด้วยการพูดคุย สัมผัส โอบกอด ถามความรู้สึกและความต้องการของแม่ สิ่งเหล่านี้เป็นยาชูใจให้แม่ได้เป็นอย่างดีค่ะ การนอนเป็นกิจกรรมที่สำคัญ เพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อน ได้ซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกาย ปกติแม่จะงีบช่วงสายและช่วงบ่าย เพื่อเป็นการฟื้นตัวให้สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ค่ะ ในบทบาทของลูกหรือผู้ดูแลสามารถสร้างให้แม่หรือผู้สูงวัย สุขล้น สุขภาพล้ำ ได้ด้วยการใส่ใจในรายละเอียดที่เป็นปัจจัยพื้นฐานด้านร่างกาย เพื่อให้แม่มีคุณภาพชีวิตที่ดี และที่สำคัญ อย่าละเลยด้านจิตใจ ใส่ใจความรู้สึก ความต้องการของแม่อย่างสม่ำเสมอ ขอเป็นตัวแทนกล่าวว่า เราสร้างได้ เราทำได้ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปปรับใช้ได้ตามบริบทของแต่ละครอบครัว ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ร่วมแสดงความคิดเห็นด้วย ขอบคุณค่ะ